Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มามามื้อนี้ผู้ใดแห้งคะ มากินอะไรเอ่ยวันนี้ มะม่วงน้ำปลาหวานค่ะน้ำปลาแดกค่ะอืมน้ำลายไหลแมันบ่ล่ะมาเด้อมาเด้อบานนี่บักม่วงดองค่ะพี่น้องค่ะบักม่วงดองตามเคยบักม่วงน้อยหน่อยๆเพิ่นว่าอืมมาบ่เว้าหลายอย่าหาโอ้น้ำลายไหลอืม God kväll, god kväll allesammans. Nu ska spisa sur mango. เนี่ยเบิ่งค่ะเพื่อนๆ เห็นบ่เห็นบ่โมมบ่อืมอ่าอืมสมถึงใจครับเพื่อนๆนะตัวนี้ก็เป็นมะยมดองค่ะอืมโอ้ข่อยสั้นข่อยแห้งแล้วชุดเก่าแต่เมื่อคืนอืมมาตัวนี้บักม่วง ตัวนี้กรอบกรอบค่ะ บักม่วงสดตัวนี้อืมกินอ่างเพื่อนๆก่อนเด้ออืมบ่เปรี้ยวแห้งกำลังพอดีอืมไฟบ่แจ้งที่ยังก้มกูสู้กูสู้อยู่ <laughs> เป๊ะอืมที่แซ่บที่สุดเนี่ยบักม่วงดอง น้ำปลาหวานใส่หัวหอมสิได้บ่มีข้าวคั่วเนาะค่ะมาคำใหญ่ๆอืมมาสม บ่ได้กินข้าวแต่เช้าพุ่นพี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมา นึกว่าแต่ตื่นเช้าบัดนี้แท้มันมืดแล้วมันค่ำ ตื่นเกือบห้าโมงแลง เห็นบ่ ส้ม เรื่องมาไม่ให้ลูกกินมาว่า มักมัก ฝรั่งเขาว่าเขาเป็นบ้าเวลาเขากินบักม่วง จิ้มน้ำจิ้ม เขาบ่เคยกินจังซี่ เขามีแต่ปาดกินเลยธรรมดา เบาหลายอย่างฮะ อืม แซ่บครับเพื่อนๆ คลิปนี้ขอห้าห้านาทีพอค่ะ ไปแล้ว ไปแล้วครับเพื่อนๆค่ะ มายั่ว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 เพื่อนๆเด้อค่ะเด้อ สุขสันต์ วันคริสต์มาสย้อนหลังเด้อค่ะเพื่อนๆเอ้ยขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีความสุขเด้อตามเคยละค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กด ซับสไครบ์ใบบักกูดกดติดตามให้หญิงกิกี้เด้อค่ะเด้อก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขสมหวังทุกประการเถิด <laughs> ขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะจุ๊บจุ๊บ